สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เรามาพบกันในรายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 เรื่องคำนามไพเราะนะคะ คำนามคือคำที่ใช้เรียกชื่อคนสัตว์สิ่งของสภาพธรรมชาติสถานที่ต่างๆทั้งที่เป็นสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตทั้งที่เป็นรูปธรรมและนามธรรมเรียกว่าคำนาม คำนามแบ่งออกเป็นได้5ชนิด 1. สามัญนามคำนามสามัญคือนามทั่วไปไม่ชี้เฉพาะเจาะจงวิสามัญนามคือคำนามวิสามัญชี้เฉพาะเจาะจง 3. สมุหนามคำนามบอกหมวดหมู่ 4. ลักษณะนามคำนามบอกลักษณะ 5. อาการนามคำนามที่บอกอาการที่จะนำหน้า คำกริยาและคำวิเศษ คำนามสามัญคำนามสามัญคือคำนามทั่วไปไม่ชี้เฉพาะเจาะจงมาดูประโยคกันนะคะ พ่อแม่ลูกช่วยกันใส่บาตรหลายประเทศในโลกมีเศรษฐกิจดีขึ้นคำว่าพ่อแม่ลูกประเทศโลกเศรษฐกิจเป็นคำนามทั่วไปไม่ชี้เฉพาะเจาะจงเราจะอยู่ในหมวดของคำนามสามัญนะคะ คำนามวิสามัญนักท่องเที่ยวชอบไปชมวัดพระแก้วสุดสาครเป็นลูกของพระอภัยมณีวันศุกร์หน้าเราจะปลูกกล้วยในสวน คำว่าวัดพระแก้วสุดสาครพระอภัยมณีวันศุกร์จะเป็นคำนามวิสามัญคือชี้เฉพาะเจาะจงเมื่อผู้ฟังได้ฟังจะเข้าใจทันทีนะคะ 3. คำนามที่บอกลักษณะ พระภิกษุ9รูปกำลังฉันเพลแม่ซื้อร่ม2คันกระต่าย5ตัวอยู่ใต้ต้นมะพร้าว นักเรียนจะสังเกตเห็นว่ารูปคันตัว จะอยู่หลังนะคะจะอยู่หลังจำนวนนะคะ จะเพื่อที่จะแสดงบอกจำนวนนะคะจะสังเกตได้ตรงนี้ คำนามบอกอาการคำนามบอกอาการมักจะ มีคำว่าการและความซึ่งจะอยู่หน้าคำกริยาและคำวิเศษ แต่ถ้าไม่ได้อยู่ข้างหน้าคำกริยาหรือคำวิเศษจะกลายเป็นคำนามทั่วไปนะคะ อันความคิดวิทยาเหมือนอาวุธ การพูดที่ดีต้องพูดให้ถูกกาลเทศะ การสลักไม้เป็นฝีมือของคนไทยจากคำว่าความคิดการพูดและการสลักนะคะจะเป็นคำนามที่บอกอาการ คำนามหมวดหมู่ คณะนักเรียนชั้นป .5 ไปทัศนศึกษา โขลงช้างกำลังเดินผ่านหมู่บ้านนี้ บริษัทไทยเบิกบานได้ปิดกิจการแล้ว นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าคณะโขลงบริษัท ต้องอยู่ข้างหน้าคำนามนะคะ ต้องอยู่ข้างหน้าคำนาม จะเป็นคำนามที่บอกหมวดหมู่อย่างเช่นคณะ คณะอยู่คำนำหน้านักเรียนนะนักเรียนเป็นคำนาม โขลงช้าง โขลงอยู่หน้าคำว่าช้าง ช้างเป็นคำนาม บริษัทไทยเบิกบาน ไทยเบิกบานเป็นคำนามนะคะ นักเรียนสังเกตตรงนี้นะคะ มาดูกิจกรรมเวทีของหนูนะคะ ให้นักเรียนเติมคำนามจากข้อความที่คุณครูกำหนดให้ ข้อที่1คณะลิเกกำลังแสดงอยู่ที่วัดข้างบ้านของฉัน ข้อที่2แกงส้มเป็นเพื่อนรักของฉัน ข้อที่3นักเรียนถือหนังสือคนละ1เล่ม ข้อที่4ความประมาทเป็นหนทางสู่ความหายนะ ข้อที่5น้องเทียนซื้อกุหลาบมา9ดอก นักเรียนลองคิดดูสิคะว่าเราจะเติมคำนามชนิดใดลงไปให้สอดคล้องกับโจทย์ที่ครูกำหนดให้ แล้วเรามาดูเฉลยกันนะคะ คณะลิเกกำลังแสดงอยู่ที่วัดข้างบ้านของฉันคำว่าคณะ คณะอยู่นำหน้าคำว่าลิเก ซึ่งเป็นคำนามจะเป็นสมุหนาม แกงส้ม แกงส้มเป็นเพื่อนรักของฉัน บ่งบอกชี้เฉพาะไปเลยนะคะ ดังนั้นจะเป็นวิสามัญนาม นักเรียนถือหนังสือคนละหนึ่งเล่มคำว่านักเรียนเป็นคำนามทั่วไป ก็จะเป็นสามัญนาม ความประมาทเป็นหนทางสู่ความหายนะ เป็นอาการนามเพราะมีคำว่าความนะคะนำหน้าคำกริยาหรือคำวิเศษนะต่อมาน้องเทียนซื้อกุหลาบมา9ดอก ดอกอยู่หลังจำนวนนะคะ บอกจำนวนก็จะเป็นลักษณะนาม เมื่อนักเรียนทำความเข้าใจเรียบร้อยแล้ว เราก็ไปทำแบบฝึกหัดที่คุณครูได้กำหนดให้ทำนะคะ วันนี้เอาไว้แค่นี้สวัสดีค่ะ